สวัสดีครับ ประเทศไทยนี่เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความแตกต่างที่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ภูเขาที่ปกคลุมด้วยสายหมอกทางตอนเหนือ ไปจนถึงเกาะสวรรค์แดนใต้เลย ภูมิศาสตร์ของประเทศเราเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เอาละครับ เรามาออกเดินทางสำรวจภูมิทัศน์ที่หล่อหลอมประเทศนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า
เรามาเริ่มกันที่โอ้โห ขนาดของพื้นที่กันก่อนเลยครับ ประเทศไทยเนี่ยครอบคลุมพื้นที่กว่าครึ่งล้านตารางกิโลเมตร หรือถ้าจะให้เป๊ะๆเลยก็คือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรครับ ซึ่งก็ทำให้ไทยเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียว นี่คือผืนผ้าใบขนาดยักษ์สำหรับความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ที่เรากำลังจะไปสำรวจกันครับ แล้วคำถามก็คือ อะไรล่ะ ที่เป็นตัวปั้นแต่งดินแดนที่กว้างใหญ่และหลากหลายขนาดนี้ พลังทางธรรมชาติอะไรที่สร้างทุกอย่างตั้งแต่ยอดเขาสูงเสียดฟ้า ไปจนถึงที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ นี่แหละครับ คือคำถามหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันตลอดการเดินทางครั้งนี้
เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมตรงกัน เรามาปูพื้นฐานเรื่องเอกลักษณ์ทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยกันก่อน ว่าประเทศเราตั้งอยู่ตรงไหน และก็มีคำศัพท์สำคัญอะไรบ้างที่เราควรรู้จักกันไว้ครับ
คำแรกเลยก็คือ ภูมิศาสตร์ครับ จริงๆ แล้วมันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องแผนที่ที่เราดูกันนะ แต่มันคือศาสตร์ที่ว่าด้วยสถานที่และพื้นที่ เป็นการศึกษาลักษณะทางกายภาพของโลก และความเชื่อมโยงของทุกๆ สิ่งในพื้นที่นั้นๆ ครับ
และเครื่องมือหลักที่เราจะใช้ในการเดินทางครั้งนี้ก็คือการมองผ่านเลนส์ของคำว่าภูมิประเทศนี่แหละครับ ซึ่งก็คือเรื่องของรูปร่างลักษณะของพื้นผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นภูเขา หุบเขา ที่ราบ หรือชายฝั่ง ที่ทำให้แต่ละภาคของไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ
ลองนึกภาพแผนที่ตามกันดูนะครับ จะเห็นเลยว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นทวีปเลย มีพรมแดนติดกับเมียนมาทางทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตก มีลาวอยู่ทางเหนือและตะวันออก กัมพูชาทางตะวันออก แล้วก็มาเลเซียทางใต้ ซึ่งตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลางแบบนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาตลอดประวัติศาสตร์เลยแหละครับ
เอาละครับ การเดินทางของเราจะเริ่มต้นที่ภาคเหนือ ดินแดนที่มักจะถูกเรียกว่าเป็นหลังคาของประเทศไทย ซึ่งก็มีเหตุผลที่ดีเลยแหละครับ เพราะว่าภูมิทัศน์ของที่นี่ถูกครอบงำด้วยทิวเขาที่สูงชัน แล้วก็ปกคลุมไปด้วยผืนป่าที่สวยงามมากๆ
ภูมิภาคตอนเหนือเนี่ยกินพื้นที่ไปเกือบ เก้าหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรเลยนะครับ ครอบคลุมทั้งหมด เก้า จังหวัด เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากๆ ซึ่งถูกนิยามโดยยอดเขาสูงตระหง่าน แล้วก็หุบเขาที่สวยงามที่ซ่อนตัวอยู่ระหว่างนั้นครับ
เอกลักษณ์ของภาคเหนือเลยก็คือแนวเทือกเขาที่ทอดตัวขนานกันในแนวเหนือใต้ มันเหมือนกับเป็นรอยย่นบนพื้นผิวโลกเลยแหละครับ ในบรรดาเทือกเขาเหล่านี้ที่สำคัญสำคัญก็จะมีอย่างเทือกเขาแดนลาว ถนนธงชัย แล้วก็หลวงพระบาง ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยกันสร้างภูมิทัศน์ที่ดูขรุขระ แต่ก็สวยงามน่าทึ่งจริง ๆ ทีนี้เรามาซูมเข้าไปดูหนึ่งในเทือกเขาที่สำคัญที่สุดกันดีกว่าครับ นั่นก็คือ เทือกเขาถนนธงชัย แนวเทือกเขาขนาดมหึมานี้ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นปราการทางธรรมชาติ กั้นพรมแดนฝั่งตะวันตกของเรากับประเทศเมียนมาเลยครับ และก็ในเทือกเขาแห่งนี้นี่เองครับ ที่เป็นที่ตั้งของจุดที่สูงที่สุดในประเทศไทย ยอดเขาที่สง่างามที่ชื่อว่าดอยอินทนนท์ แล้วมันสูงแค่ไหนกันล่ะ ดอยอินทนนท์เนี่ยมีความสูงถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เมตร เหนือระดับน้ำทะเลครับ โอ้โห นับว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของไทยอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง เป็นสัญลักษณ์ที่แท้จริงของดินแดนที่สูงทางภาคเหนือเลยครับ เอาละครับ จากยอดเขาที่สูงที่สุด การเดินทางของเราจะพาไปยังสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เรากำลังมุ่งหน้าสู่ที่ราบสูงอันกว้างใหญ่ไพศาล หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อภาคอีสานนั่นเอง แล้วคำว่ากว้างใหญ่นี่ไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะครับ เพราะภาคอีสานครอบคลุมพื้นที่มหาศาลถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตร ใน สิบเก้า จังหวัด ในทางภูมิประเทศแล้ว พื้นที่ตรงนี้มีลักษณะเหมือนเป็นแอ่งกระทะขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าที่ราบสูงโคราชครับ แต่ว่านะ เรื่องราวของภาคอีสานเนี่ยมันคือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ หลายศตวรรษที่ผ่านมา ภูมิภาคนี้ต้องต่อสู้กับปัญหาขาดแคลนน้ำแล้วก็ดินที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ด้วยการพัฒนาระบบชลประทานสมัยใหม่ พวกเขาก็สามารถเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้ จนกลายเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดของโลกเลย นี่คือข้อพิสูจน์ถึงความอุตสาหะของคนไทยอย่างแท้จริงครับ สถานีต่อไปของเราจะพาไปสู่ใจกลางของประเทศเลยครับ พื้นที่ที่รู้จักกันดีในนามอู่ข้าวอู่น้ำของชาติ นี่คือที่ราบภาคกลาง ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวกำหนดนิยามของภูมิภาคนี้ คำตอบง่ายๆเลยครับ คือน้ำที่นี่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่ที่เกิดจากแม่น้ำสายสำคัญที่สุดสองสายของไทย ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็แม่น้ำท่าจีน ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา แม่น้ำเหล่านี้ได้พัดพาเอาตะกอนที่อุดมสมบูรณ์มาทับถมกัน สร้างสภาวะที่สมบูรณ์แบบสุดๆสำหรับการเกษตรที่หล่อเลี้ยงคนทั้งชาติเลยครับ โอเค คราวนี้เราจะเปลี่ยนวิวกันบ้าง ไปยังจุดที่ภูเขามาบรรจบกับท้องทะเลครับ เราจะไปสำรวจพื้นที่ชายฝั่งของภาคตะวันออก และภาคตะวันตก สองดินแดนที่มีบุคลิกแตกต่างกันมากเลยทีเดียว ทางฝั่งหนึ่งเรามีภาคตะวันออก ซึ่งเป็นภูมิภาคที่เล็กที่สุดของไทยเลยนะครับ มีลักษณะเป็นที่ราบสลับกับเนินเตี้ยๆ แล้วก็มีชายฝั่งที่เต็มไปด้วยเกาะสวยๆ ที่มีชื่อเสียง ในทางตรงกันข้ามเลย ภาคตะวันตกจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นส่วนต่อขยายทางใต้ของภาคเหนือครับ คือมีเทือกเขาสูงทอดยาวลงไปจนเกือบจะถึงทะเลทำให้เกิดหุบเขาแคบๆ แล้วก็มีแนวชายฝั่งที่ทอดยาวอย่างน่าประทับใจ และก็เพราะภูมิศาสตร์ที่โดดเด่นของภาคตะวันออกนี่แหละครับ ที่เป็นต้นกำเนิดของแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดของไทย หมู่เกาะที่สวยงามอย่างเกาะล้านเกาะช้างแล้วก็เกาะเสม็ดล้วนเป็นผลโดยตรงจากลักษณะภูมิประเทศชายฝั่งที่เป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคนี้นั่นเอง
และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายสุดท้ายของการเดินทางของเราในวันนี้กันแล้วครับ นั่นก็คือคาบสมุทรภาคใต้ ดินแดนที่ทอดยาวโดยมีทะเลขนาบอยู่ทั้งสองข้างเลย
เอกลักษณ์ของภาคใต้เกิดจากการที่ถูกขนาบข้างด้วยสองน่านน้ำใหญ่ครับ คืออ่าวไทยทางทิศตะวันออก แล้วก็ทะเลอันดามันทางทิศตะวันตก โดยมีเทือกเขาสำคัญ สาม แนวทอดตัวเป็นเหมือนกระดูกสันหลังอยู่ตรงกลางเลย ซึ่งมันก็แบ่งแยกชายฝั่งและระบบนิเวศออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนครับ
โห เราเดินทางกันมาไกลเลยนะครับ จากยอดเขาทางเหนือสู่ทะเลใต้ ผ่านที่ราบสูงอันกว้างใหญ่ แล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ เราได้เห็นกันแล้วว่า ภูมิทัศน์ทางกายภาพของประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยข้อคิดที่น่าสนใจนะครับว่า ชาติที่มีความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ที่ชัดเจนขนาดนี้ เขาสามารถหลอมรวมจนเกิดเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวที่แข็งแกร่งได้ยังไง ความเชื่อมโยงระหว่างผืนดินกับวัฒนธรรมนี่เป็นเรื่องที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับ